ครับผม นี่ก็เอาคันไฟมานะ มันจะมีท่อน้ำอยู่เดี๋ยวผมลองตีล้อๆดูครับก็ถ้ามีตัวก็น่าจะกินเลยดูตรงนี้ครับ โอ้ น้ำดีซะด้วย นะครับเนี่ยเห็นเห็นปลาขึ้นอยู่ เดี๋ยวลองเลยเนาะ อันนี้ก็จะใช้เป็น เหยื่อ Game Changer นะ ครับเดี๋ยวเรา ลองก่อนแกว่งดูข้างหน้าก่อนครับถ้ามีตัวก็อาจจะกินเลยนะครับ ลองดูก่อน นี่ครับ action อุ้ยอุ้ยมีตัวตอดครับมีตัวมีตัวมีตัว มีตัวนะตะกี้ เฮ้ย ตัวนี้เป็นตัวเล็กนะ โดนครับโดนครับนี่ครับ โดนครับ <laughs> โอ้ใหญ่ด้วยครับ อุ้ยอุ้ย ใหญ่ครับใหญ่นี่ครับใหญ่นะครับ โดนเต็มเต็มครับ Game Changer นะฮะ อ๋อผมก็ไม่ค่อยถนัดด้วย หมุนไม่ถนัดนะโทษที เต็มเต็มครับ <laughs> ลองแกว่งๆดูครับมันก็มีตัว นี่ครับรอยหญ้าฟันกบไว้ วันนี้น้ำขึ้นแล้ว ตัวใหญ่ครับ เดี๋ยวขออนุญาตวางกล้องแป๊บนึงนะฮะ ใหญ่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  ยังใหญ่เลย ไซโลครับ game changer ครับเต็มเต็มครับผม โอ้ ใหญ่ครับ ไซส์สวยด้วย เดี๋ยวขออนุญาต ถ่ายรูปเนาะถ่ายรูปไปหน่อย โดน ตัวเลย โดนเฉย ไล่มานาน ตัวเล็ก ไล่มาอยู่ตั้งนานนะครับมากินหน้าท่ออีกเหมือนเดิม <laughs> ดูครับกัดเบ็ดตัวหน้าด้วยนะนี่ดุมากเลยนะ ดูครับ โอ้ตัวนี้มีรอยตรงนี้ด้วยนะ โดนอะไรรัดมาไม่รู้ โอเคครับเดี๋ยวเรากดแล้วถ่ายรูปนะ